พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปีพุทธศักราช 2557 และการประชุมคณะกรรมการอำนวยการมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ครั้งที่ 1/2557 วันนี้เวลา 15:14 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพฟอร์จูนเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร ในการนี้ได้ประทานเข็มพุ่มเพชรสัญลักษณ์ของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์แก่ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคณะผู้ตรวจสอบบัญชีมูลนิธิและผู้ให้การสนับสนุนมูลนิธิในปีที่ผ่านมา จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปีพุทธศักราช 2557 และการประชุมคณะกรรมการอำนวยการมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ครั้งที่ 1/2557 โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิในรอบปีที่ผ่านมามีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทุกเดือนในทุกจังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศ การพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนผู้ยากไร้ด้อยโอกาสทั่วประเทศโดยได้ให้ทุนการศึกษาอบรมคุณธรรมอย่างต่อเนื่องแก่เยาวชนทุกจังหวัดทุกระดับการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 2,600 ทุนเป็นเงินจำนวน 7 ล้านบาท ทั้งนี้ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมูลนิธิเมื่อปี 2525 จนถึงปัจจุบันได้ให้ทุนการศึกษาแก่เยาวชนอย่างต่อเนื่องจนจบการศึกษาแต่ละระดับรวมจำนวน 26,000 ทุนเป็นเงินกว่า 170 ล้านบาท ได้จัดโครงการส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมไทยโดยนำเยาวชนผู้ได้รับทุนจากมูลนิธิไปทัศนศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมไทยในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้รับความรู้ด้านประวัติศาสตร์ชาติไทยเพิ่มพูนประสบการณ์โดยมุ่งหวังที่จะปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนไทยเกิดความภาคภูมิใจความรักความผูกพันและความหวงแหนในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และวัฒนธรรมไทยให้มากยิ่งขึ้น และรับทราบการที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้หม่อมงามจิตบุรฉัตรผู้ประสานการก่อตั้งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และประธานกรรมการดำเนินงานมูลนิธิคนแรกเป็นบุคคลสำคัญของโลกในปีพุทธศักราช 2558
ภาพอันนี้